เรื่องที่หนึ่งเรานำเสนอท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่า ถ้ายังจะเสนอร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเหมือนกับที่เรากำลังร่างมาอยู่ในขณะนี้ จะนำไปสู่การล็อกสเปคให้กับกลุ่มทุนใหญ่ผูกขาดไม่กี่คนซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลและหลักฐาน และเรื่องที่สองก็คือเรื่องฟ้าทลายโจร ซึ่งรักษาโควิดจนคนไทยรู้ทั้งหมดทั้งประเทศในเวลาตอนนี้ ได้ถูกถอดออกจากเวชปฏิบัติในการรักษาโควิด สิบเก้า ทุกโรงพยาบาลตามแนวทางเวชปฏิบัติที่ได้ประกาศเอาไว้ตั้งแต่ ห้า มิถุนายน สองห้า หกเจ็ด และทำให้เกิดมีการใช้ยานำเข้าจากต่างประเทศทั้งสิ้นรวมถึงวัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศทั้งสิ้นซึ่งจะทำให้ภาระของคนไทยแพงขึ้นทั้งกัญชาและฟ้าทลายโจร